เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับ iPad รุ่นใหม่ที่ 12 ชิปเซ็ตและดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลง ผู้รอคอย iPad รุ่นใหม่ มาดูสเปค และข้อมูลสำคัญที่ต้องรู้ก่อนการเปิดตัว เริ่มต้นด้วยข่าวดีไซน์ iPad รุ่น 12 ที่ยังคงเดิมแบบเดิม ตั้งแต่ขนาดหน้าจอ 11 นิ้ว จนถึงการใช้ระบบ Touch ID และขอบหน้าจอที่หนาเหมือนเดิม ซึ่งทำให้รุ่นใหม่นี้ยังคงคล้ายๆกับรุ่น iPad ที่ 11 ที่มาก่อน แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น มาดูข้อมูลสำคัญอื่นๆ ที่ต้องรู้เกี่ยวกับ iPad รุ่น 12 ชิปเซ็ตเปลี่ยนใหม่ และประสิทธิภาพที่ดีขึ้น หน่วยประมวลผลเป็นส่วนสำคัญของอุปกรณ์เครื่องใดๆก็ตาม และในรุ่น iPad 12 จะมีการเปลี่ยนแปลงในชิปเซ็ต โดยคาดว่าจะใช้ชิป A18 เช่นเดียวกับที่ใช้ใน iPhone 16 ซึ่งเป็นชิปขนาด 3 nm ที่ใช้พลังงานน้อยลงและประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิม การเปลี่ยนมาใช้ชิป A18 ยังทำให้ iPad 12 สามารถรองรับ Apple Intelligence ได้อีกด้วย ซึ่งรุ่น 11 ยังไม่สามารถใช้งานได้ ชิป N1 ของ Apple ที่เพิ่มเติมความสามารถ Apple ได้เปิดตัวชิป Wi-Fi และ Bluetooth ของตัวเองในชื่อ N1 ใน iPhone 17 และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มชิปนี้ลงในอุปกรณ์ทั้งหมด ในอนาคตชิป N1 นี้รองรับ Wi-Fi 7 Bluetooth 6 และ Thread สำหรับอุปกรณ์สมาร์ทโฮม โมเด็มของ Apple ที่ประหยัดพลังงานและประสิทธิภาพสูง Apple ได้ออกแบบชิปโมเด็ม C1 และ C1X ที่ถูกใช้งานใน iPhone และ iPad ในปี 2025 และมีความเป็นไปได้ว่าจะใช้ชิปโมเด็มที่ออกแบบโดย Apple สำหรับรุ่น iPad ถัดไปชิปโมเด็มของ Apple มีประสิทธิภาพสูง และประหยัดพลังงานมากกว่าชิป Qualcomm ราคาและวันที่เปิดตัว iPad รุ่น 11 มีราคาเริ่มต้นที่ 349 ดอลลาร์สำหรับความจุ 128 GB แต่ราคารุ่น 12 ยังไม่แน่ชัดว่าจะเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น การเปิดตัว iPad รุ่น 12 คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2026 โดยอาจอยู่ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายน และนี่คือข้อมูลสำคัญที่ต้องรู้เกี่ยวกับ iPad รุ่น 12 ที่จะเปิดตัวในอนาคตใกล้ๆ แต่ถ้าคุณมีความคิดเห็นอื่นๆ หรือความคิดเห็นเกี่ยวกับรุ่นใหม่นี้อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รับฟังด้วยนะครับ